สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ยามว่างก็ นี่แหละครับ วิถีชีวิตเฮา
ผมได้ขึ้นไปตัวนึงน่ะ ตัวเดียวครับนั่นแหละ
จอบอยู่นั้น
เน้นจอบบ่เน้นบ้าน
โอ้ มาเดี๋ยวเดี๋ยวเสียง ไอ้เนี่ยนี่ ตอนนี้ขาใกล้เสาแล้วครับ
กลายเป็นปกติแล้วครับ
หลังจากที่มืนตกนั่งนานฝนตกเนาะขาพลิก
ตามจริงอยากมาอยู่กับเมียก็บอกลูกพี่ดีก็ได้บ่ต้องลงทุนไปหรอก
ลงทุนตนนั่งลั่น โอ้ยอย่าว่าเถอะไป แล้วปานนั้นปานนั้นคือว่า
เจ้าคิดได้ไงวะก็วางวางแผน
ปานนั้นคือว่าที่ส่งน้องเมียไปแทน
โอ้คิดได้ไงวะโอ้
ฮะความว่าที่ส่งน้องเมียไปแทนนั่นน่ะเดชเดชสักดาที่ไปนั่นน่ะ เอ้า
ตอนแรกว่า
เมียนบ่เนาะวะ
ได้เงินประกัน
โอ้ย จะไม่ต้องส่งไปดอกเดี๋ยวนี้ทำท่าปวดหลังก็จังกัน
โอ้ยปวดหลัง
ไป ไปฮอดกันที่หลังแข็งมา
โอ้ไปบ้านดอกอีว่า
เสียงตะหมักแล้วมียานวิเศษแล้วรู้ว่าเจ้าของอีปวดหลังตอนโมงนึงเนาะโมงครึ่งเนาะตีห้าไปถามแล้วอันร้านค้าอันรถโดยสารบ้านเนาะขึ้นทางไหนเฮ้อมาจันว่า โอ้สุดยอดเลยดีปะ
บ่ต่อไปต้องหาลูกพี่ทักผู้ใดเด้
เล่นใกล้เล่นใกล้บขสบ่ได้
ทักทักเลขห้ามออกห้าแปดแล้วก็ออกห้าแปดเมื่อมากระทักผมเนาะจับดีๆเด้อ
เอ้าเอ้า
พ่อมันไปเลยห่างคนไรอ่ะคือดี
เอ้าขึ้นบ้านไหมซะ
บ่พอว่านเห็นปลาดุกขึ้นหัวก็เลยว่านเล่น
อ้าวลั่นมุดแล้ว กำคอขึ้นไหมด้วยลั่นจะหักเด้อไตไว้
เฮ้ยอยู่เร็วทำไม
เดี๋ยวรอรอค่อยเดี๋ยวค่อยลงไปงม
ไปไปไปเอาว่าลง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  ลงเลย
มามามา
มันเสียเวลา อ่าปลาดุกชอบมากตบบ้างแต้มันเลย
เออแต่เนียนมาเลย
เออแต่เนียนดู
โอ้ พัด
จับปุ๊บ
จับ
อย่าปากดู
สั้นมือสิเดียวโทรหาเมียทันทีเลย โอ้ยายเอ้ยปลาดุกตอดคอย
อยู่
โอ้ตาย
นี่เอาเพิ่งวะเนี่ย
นี่แบบนั้นนี่
ไปเอาเพิ่งก็เปลี่ยน
อย่าปากดีอย่าปากดีได้
สองหังมันนะ
ที่ไหน
พอไว้ยุบเลยของเขา
เอาง่ายบ่ล่ะ
หางนึงได้ผมเก็บผิดน่ะ
มองไหน
โอ้ยอย่าเฝ้าไปอ่านกินเนี่ยไม่เอาปลาเขาเนี่ยก่อนนะ
เฮ็ดโคกไหนมันดอกเอาคุม
แม่นเบิด
ต้องถามตะมัก
ว่าหมู่บ้าน ตู้เย็นพันตานึงมั้ง
เออ
เอาน้ำไปมาไปกิน
เออเอากับตะมักไปกินก็ได้มันเต็มตู้เย็นแล้วนะเอาออกมาจากเครื่อง
เฮ็ดเนี่ยเฮ็ดดินเฮ็ดไอ้ ไข่เฮ็ดอันนี้
ไอ้ตะแคงครับซ้ำปากซอยแล้ว
เฮ็ดผึ่ง
มาดุไร
เป็นลื่นๆอยู่เนาะ
ไม่เหยียบเป็นจมหมดแล้วอย่างเงี้ยนะ
ป้าเพียงอะไรน่ะ
มันดู
มันทุนอยู่ได้ล่ะ
โอ้ยคันมันมีตัวแท้มัน เนี่ยอันนี้ว่านมั่วเลยมันเนี่ย โอ้
เห็นโตมันบ่ละ
คนละปองนะ
นะครับ
ไอ้มาบุคุมวัน
บ่แม่นเสียงมัด
สามเที่ยขึ้นสามเที่ยลงมา มา
แต่แต่ฮอดเวลาใด
เดี๋ยว จนเลิกพูดแล้ว
เกินอยู่ผมว่าสามเทื่อ
ลูกยัง นั่นปะเออไอเอาลงไอเอาถ้าสามนี่ สามไอได้ดีกว่า สี่สี่เที่ยตัวเอาไป
ครับ
โอเค
เมื่อวานนี่รอเอาก็บ่ให้
มันมันบ่แม่นเด้
ไปลงลงลงอย่าพูดมากโชว์ศักยภาพลูกน้ำยำให้เขาดูดิ
เขาสิไปเฮ็ดเปอยู่ผู้ใดมาหลักเป
พวกผมลูกน้ำซีนะ
เนาะเนาะบ่ะ
เอานี่รู้ว่าเพิ่นไหวเขาก็ยังทวงอีกอยู่เนาะ
ลูกน้ำยำสกลนครนะ
ตอนนั้นแล้วเอาละเออว่าเขามัดเปก็ไม่เอาว่าเขามาเสยเขามาหาเปเลย โอ้
เอา รอบไปเนี่ยมาเอาแม่ เอาดาโทรบอกคนไปซื้อเตี๋ย
เด็กน้อยเขาไปซื้อ ถูกน้ำเติบเนี่ย
จักมีบ่มีล่ะตุ้มตีนกันแม่นบ่ไอ้มัก
คิดว่ามีนะ
เอาแสดงว่าตั้งใจบ่เอาบัวขึ้นเนี่ยตั้งใจเนี่ยมันบ่
ก็เห็นตัว
ได้ได้ได้แหอยู่ใส่อีกอ่ะ
ว่ามีปลาบึก
โอ้
ขอไปยังจ่อมันน้ำแตกกว้างเดียว โอ้ยมันหาบ่เบิด
ที่ไปสั่งเฮ็ดหยังแห่สิบสองศอกอ่ะ
นี่แหละสิบสองศอก
มาสั่งแห่เจ็ดศอกแบบนี้
แม่น
ข้างนอกตีนข้างซ้ายข้าง
ขอดไว้น่ะ
สั่งสิบสี่ศอกอยู่ด้วยนี่
ซ้าย ข้างซ้ายข้างขวานี่
<laughs> ขอดไว้เครื่องเดียว
แม่นนั่นน่ะไผละผู้ล่ะเห็นบ้านลุงน่ะ
ข้างนอกตีนก่อนเลย นอกตีนก่อนเลย
โอ้มามุดตุ้มตีนเลยเดี๋ยวผู้ใดมุดได้นะ
นอกตีนก่อนเออ
เอามันไปยัง
ได้ใช่
หูมัน นะมันมุดได้วัน
ไอ้ ไอ้เอาปลาดุกสองตัว ถ้ามุดอ่ะเอาวะ
เอารถเอาจากตัวก็เอารถบ่เอาน้ำดอก
เออ เออเออ <laughs> โม่ว่าเป็นแต่มันนะวะ
มาวันซื้อ
โม่แมวแมวใช่ไหม
หูมันมุดบ่ได้ยังวะ
ทุกตีนเลยดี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  แต่ว่าคนไม่ได้เหยียบเลย
มันเอาหูที่มุดอ่ะน้ำอ่ะ
อ๋อมันน้ำพอมุดมันก็ไหลเข้าในหูเนาะมันก็
ลองนั่นน่ะ
หูมันเป็นหนองอยู่เนี่ย
ย้ายไปเบิ้งให้
บ่ โอ้ยอย่าเว้าดูไร
<laughs> ให้ย้ายตบบังแต้นฟงออกข้างนึง
เอามาตุ้มตีนในนั้นนะนุ ทันอยู่ดอก
ไปยังก้อนเลย
เออ
ปากคอซะแล้วด้วย
ก็ได้เอาผ่านมาเปลี่ยนแล้วผ่านมาเปลี่ยนนี่ล้นน้ำอยู่เลย
โอ้ยบ้านก็อยู่สำนีแต่ซุ้มชัยภูมิกันยังมา อันบ้านเจ้าของอยู่ค้าคืบได้ไหม
ค่อยๆยกใส่
เอาด่างนี่ขึ้นก้อนจักวันไว้ใส่เนี่ย
โอ้ยจำฮอดแห่เจ้าของ
โอ้พนายาวานไว้เนาะ
แล้วมึงเอ็ดนั่นละดิ มุดเบิ้งละดิ
บอกลานมาหาแล้ว
บ่มี
มุดน้ำไหนใส่ละแล้ว
โอ้
ปลาผมไหม
วันมันใส่ละ
โอ้
ถามบักลาดนะบักลาดเท่าขึ้น
เอา
หลายอยู่หันหลังมาแล้วเอาขึ้น
โอ้ดิ
มีตัวไหม
งั้นใส่ดินไปสักนิด
โอ้แสดงว่าลมเติบสัน
พอกำคันนี่แหละ
บ่ลง
เนี่ย
เสียนนนสมอเด้อเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้าเดี๋ยวนั่นลูกน้ำยามเลยสกลนครจูเนียร์ด้วยนะ
นี่แหละอยู่นี่เราค่อยงุกลงไปใส่ดินมาเลย
มาฝึกหัดกระยูห่วยนนทมอนี่แหละชัยภูมินี่แหละเนี่ย เด็กปั้นเด็กปั้น
ตอนนี้ก็มีตัวเดียวนั่นแหละเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวลงไปกัน
ไปทางไหนวะ
เอาโอ้ดูด
ยัง
ขาว
โอ้ มาลงสาบอันนี้ก็ยังให้ได้กินปลาขาวแล้วเอาไว้กี่เดียว
เมื่อกี้กินข้าวเที่ยงกันว่าปากกระเดิดมันนั่นดิ
อืม
ถ้าเกียร์ปิ้งว่าไปเลย
หรือหมดตืบฟอนมากี่ตัวไม่เนาะ
เออเอาแหดังนี่พอดีแหละไอเดวัน
ปลาดุกกันไม่ลาย
เดี๋ยวอย่าเอาปลาดุกละผม
ว่ามีปลาบึกตัวนึงมัน
เอาเอาสิ จับได้ตัวใดเอาตัวนั้นละเด้อ
โอ้ก็แล้วแต่เถอะ
เออ
จ่ายตังค์ให้แล้วล่ะ
เออ
มีร้อยเดียวโคโลก็จ่ายไปแล้วล่ะ
<laughs> ว่าเป็นแต่สงสาร
แต่เมื่อวานแต่เขาปั่นในจังได๋แล้วเนาะบ่ได้
เอาเอาเอา
นิดนึง
น้องคนเดียวเดี๋ยวกูเลี้ยงได้มึงเอาแหขึ้นมาให้วาดเองน้อง ฮะถ้านั่งเบื้องรถบัดเนี่ย
บ่ นั่งดอกว่าตามส่วนแล้ว
โอ้ ลุง
บ่ได้ขาบ่
หลานคนเดียวนึงลุงก็จะเลี้ยงมาได้แบบนั้นบอกว่าฉี่ไล่แท้
กันนี่เด้อโอ้
พูดล่ะเอาแม่ละพด
มาแม่
เอาปลาไปทางไหนวะ
โอ้ เอาแหมานี่ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ
พดมาวันด่านนี่แต่พด
ขอบคุณครับสวัสดีครับ